เปิดตัวแล้ว OnePlus 12R ใช้ชิป Snapdragon 8 Gen 2 ให้จอสว่าง 4,500 nits และกล้องตัวท็อปเซ็นเซอร์ IMX890 ล่าสุดทาง OnePlus ก็ได้เปิดตัวสมาร์ทโฟนรุ่น OnePlus 12R ออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ ซึ่ง OnePlus 12R เป็นการรีแบรนด์มาจาก OnePlus Ace 3 นั่นเองครับ ซึ่งเรือธงระดับกลางนี้มีสเปคจัดเต็มไม่แพ้รุ่นพี่เลยทีเดียวครับ โดยมีสเปคตามนี้ครับ มีหน้าจอแสดงผลแบบ AMOLED โค้งขนาด 6.78 นิ้ว ความละเอียด 1.5K ความสว่างสูงสุด 4,500 nits มีค่า refresh 1 ถึง 120 เฮิรตซ์ใช้ชิปประมวลผล Snapdragon 8 Gen 2 ที่ผลิตบนกระบวนการระดับ 4 นาโนเมตร ให้แรมมาแบบ LPDDR5X มีให้เลือก8 GB กับ 16 GB ส่วนรอมเป็นแบบ UFS 4.0 มีให้เลือก 118 GB กับ 256 GB บนระบบปฏิบัติการ Android 14 ครอบทับด้วย Oxygen OS 14 ให้กล้องหลัง 3 ตัวมีทั้ง กล้องตัวหลักความละเอียด 50 ล้านพิกเซล เซ็นเซอร์ IMX890 ขนาด1ส่วน 1.56 นิ้ว รูรับแสง f 1.8 พร้อมระบบกันสั่นแบบ OIS กล้อง Ultra Wide ความละเอียด8ล้านพิกเซล รูรับแสง f 2.2 และกล้องมาโคร ความละเอียด2ล้านพิกเซล รูรับแสง f 2.4 ส่วนกล้องหน้าความละเอียด 16 ล้านพิกเซล รูรับแสง f 2.4 ให้แบตเตอรี่มาที่ 5,500 มิลลิแอมป์รองรับชาร์จไว 100 วัตต์ SuperVOOC อีกด้วยครับ สมาร์ทโฟน OnePlus 12R มีรุ่นราคาตามนี้ครับ รุ่นแรม8 GB รอม 118 GB มีราคาอยู่ที่ 499 ดอลลาร์สหรัฐ หรือประมาณ 17,990 บาท และรุ่นแรม 12 GB รอม 256 GB มีราคาอยู่ที่ 599 ดอลลาร์สหรัฐ หรือประมาณ 21,500 บาทครับ โดยเริ่มเปิดให้จองล่วงหน้าแล้วที่สหรัฐ ยุโรป และอินเดีย ก่อนวางจำหน่ายจริงวันที่ 6 กุมภาพันธ์นี้ครับ ส่วนบ้านเราก็ขึ้นหน้าเว็บไซต์หลักเป็นที่เรียบร้อยแล้วด้วยครับ